สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน Total Access Communication Public Company Limited ชื่อย่อ TAC หรือในชื่อการค้าว่า DTAC เป็นผู้ประกอบธุรกิจให้บริการ โครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ในประเทศไทย เดิมเป็นบริษัทในเครือยูคอม ปัจจุบันถือหุ้นใหญ่โดย BCTN Holding โดยในช่วงแรกให้บริการในช่วงความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ ของบริษัทกสท.โทรคมนาคมจำกัดมหาชน ภายใต้ระยะเวลา 27 ปี ตามสัญญาสัมปทานพร้อมทั้งให้บริการ 3G ในช่วงความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งอยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบริการ 3G ในช่วงความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งกสทช.ออกใบอนุญาตใช้คลื่นความถี่ให้บริษัท DTAC ไตรเน็ตจำกัด DTAC เริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2532 เพื่อเข้ารับสัมปทานเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ ในช่วงความถี่ 850 และ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ จากการสื่อสารแห่งประเทศไทย ในประเภทสร้าง โอน ดำเนินการ Build Transfer Operate ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2533 และจดทะเบียนเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2538 เดือนพฤศจิกายนปี 2539 ได้ยืดสัญญากับกสท.ไปเป็นปี 256 หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 ได้เริ่มต้นขายหุ้นบางส่วนให้กับเทเลเนอร์ และเปลี่ยนชื่อทางการค้าจากแท็กเป็น DTAC ในเดือนมีนาคมปี 2544 ตระกูลเบญจรงคกุลผู้ถือหุ้นใหญ่ในยูคอม ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของแท็กได้ขายหุ้นให้กับเทเลเนอร์ ในช่วงปลายปี 2548 วันที่ 11 เมษายน ปี 2555 ทาง DTAC ได้มีการปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหม่ โดยมีบริษัท BCTN Holding ของตระกูลเบญจรงคกุลที่มีนายบุญชัยเบญจรงคกุล ผู้ก่อตั้ง DTAC เป็นผู้บริหารอยู่ถือหุ้นเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 10 มาเป็นร้อยละ 51 และกลุ่มเทเลเนอร์ถือหุ้นที่เหลืออีกร้อยละ 49 เพื่อลดข้อครหา ในการเป็นบริษัทต่างชาติที่จะเข้าร่วมประมูล 3G ได้ ทำให้ปัจจุบันผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ DTAC คือ BCTN Holding ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ 1. เทเลเนอร์เอเชีย PTE Ltd 42.62% 2. ไทยเทลโก้โฮลดิ้งลิมิเต็ด 15.03% 3. บริษัทไทย NVDR จำกัด 12.09% 4. บริษัทไทยเทลโคโฮลดิ้งจำกัด 7.39% 5. บริษัท TOT จำกัด มหาชน 5.58% 6. เดอะฮงคอง แอนด์ซ่างไห่แบงกิ้ง คอร์ปอเรชั่นลิมิเต็ด ฟันเซอร์วิสเซสดีพาร์ตเมนต์ 1.84% 7. สเตทสตรีทแบงก์ยุโรปลิมิเต็ด 1.02% 8. ลิตเติ้ลดาวโนมิเนสลิมิเต็ด 0.99% 9. สำนักงานประกันสังคม 2 กรณี 0.89% 10. บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัด มหาชน 0.51% และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์วิกิพีเดียด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ